ค่ะมาดูสถานการณ์ที่อินโดนีเซียกันบ้างนะคะในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่กรุงจาการ์ตาจะมีการชุมนุมประท้วงเพื่อที่จะตอบต้านผู้ว่าการของกรุงจาการ์ตานะคะที่ถูกกล่าวหาว่ามีการดูหมิ่นศาสนาอิสลามขณะนี้ก็เลยมีรัฐบาลของหลายๆประเทศค่ะเตือนพลเรือนของตัวเองในอินโดนีเซียให้หลีกเลี่ยงการชุมนุมใหญ่ต่อต้านผู้ว่าการกรุงจาการ์ตา สถานทูตสหรัฐในอินโดนีเซียได้ประกาศเตือนค่ะว่าการชุมนุมประท้วงที่เจตนาให้เป็นไปอย่างสันติเพื่อที่จะต่อต้านนายบาสุกี จาฮาจา ปูนามาผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาที่ถูกกล่าวหาว่าดูหมิ่นคัมภีร์อัลกุรอานอาจจะกลายมาเป็นการเผชิญหน้าและก็ลุกลามกลายเป็นเหตุรุนแรงได้นะคะเพราะว่ากลุ่มสุดโต่งบางกลุ่มอาจจะฉวยโอกาสนี้ละค่ะใช้การชุมนุมในวันนี้ยุยงหรือว่าก่อเหตุรุนแรงก็เลยขอให้ชาวอเมริกันหลีกเลี่ยงการชุมนุม ทางฝ่ายของรัฐบาลออสเตรเลียและก็ญี่ปุ่นได้เตือนพลเมืองของตัวเองในลักษณะคล้ายๆกันค่ะบอกว่าขอให้หลีกเลี่ยงการชุมนุมทุกอย่างเพราะสุดท้ายอาจจะบานปลายกลายเป็นเหตุรุนแรงได้และก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงรวมถึงให้ตระหนักคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยเป็นสำคัญด้วยค่ะ ส่วนทางการอินโดนีเซียและผู้นำศาสนาได้ตกลงที่จะจำกัดการใช้พื้นที่การชุมนุมวันนี้ให้อยู่เฉพาะในสวนสาธารณะรอบๆอนุสาวรีย์แห่งชาตินะคะและก็กำหนดเอาไว้ด้วยว่าจะต้องสลายตัวภายในเวลา 13 นาฬิกาค่ะ นอกจากนี้ทางการก็จะมีการส่งทหารและก็ตำรวจจำนวนไม่น้อยกว่า 20,000 นายเพื่อรักษาความเรียบร้อยในการชุมนุมที่จาการ์ตาวันนี้ด้วยคาดว่าจะมีคนมาร่วมชุมนุมมากถึง 150,000 คนนะคะมากกว่าการชุมนุมเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่มีผู้ร่วมประท้วงประมาณ 100,000 คนและวันนั้นก็เกิดเหตุรุนแรงช่วงดึกๆจนมีผู้เสียชีวิต 1 คนและก็มีผู้บาดเจ็บจากการปะทะกับเจ้าหน้าที่จำนวนหลายร้อยคนด้วยค่ะ